หิตายะสัทธาโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจายังติกาสิโนเปตานะปุญญาตถาอุณาลาวะจะภิกขุนะมนุปติตังตุเมหิปุญญังปัสสุตังคณะปะกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุลำดับต่อไปก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับเมตตาธรรมร่วมกันแผ่พลังบุญไปถึงวิญญาณของคุณแม่สมพรและบุญญาบารมีปกปักรักษาเราท่านทั้งหลายนะครับ อิทัง ไมหัง ทานัง สังฆัง ทัสสตุ ขอของทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมถวายเป็นทานแล้วนี้จงถึงซึ่งพระสงฆ์อิทังโน ญาตินังโหตุ ทักขิไนโย ปุญญามิ ญาตโย ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศส่วนกุศล แล้วนี้จงถึงซึ่งดวงวิญญาณของคุณแม่สมพรยศสมแสงที่ได้จำจากไปแล้วนิจจังทุกวันเที่ยงแท้ด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับสุดท้ายนี้จะได้เชิญท่านอาจารย์ชาตรียศสมแสนผู้ตัวแทนของคณะลูกหลานเจ้าภาพ ที่ได้สูญเสียแม่ไปจะได้กล่าวขอบพระคุณพระเถรานุเถระตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านลำดับต่อไปครับ
นมัสการ พระ การสวดมหาศพ นะครับ ที่ได้มาร่วมทำวันนี้อานิสงส์จากการที่ท่านได้มาร่วม อนุโมทนาบุญก็ดี มาร่วมด้วยการซักกำลังกายก็ดี